สบายดีทุกคน มื้อนี้พักเวียก มื้อนี้บ่ได้ไปหลิ้นแคมของ มื้อนี้อยู่เรือน พักผ่อนมื้อนี้ มื้อหน้าจั่งไปใหม่ สบายดี พากันกินข้าวแลงเบิดแล้วบ่ กินข้าวแลงเบิดหรือยัง ทางนี้กินแต่ตำ กินแต่ตำส้ม มื้อนี้บ่ได้ไปไส หมู่ก็บ่ว่าง อ้ายก็บ่ว่าง <laughs> อยู่เรือน มื้อวานนี้ไปหาเลาะแคมของ เขาเจ้าเริ่มเปิดงานแล้ว สบายดีเด้อ ขอบใจหลายหลาย ผู้ทักทายอยู่ไสน้อ อยู่ฝั่งไทยบ่หรือฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศกัน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย สบายดีห้าคน พากันเฮ็ดหยังอยู่เด ไผเข้ามาก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ ไผยังที่ยังบ่ทันได้ติดตามให้ สบายดี สวัสดีจ้า จังหวัดไหนครับ อ่า อยู่สะหวันนะเขต ติดกับมุกดาหารเลย เป็นคนลาวเด้อ เป็นคนลาว ไผที่เข้ามาทักทายสบายดีแหน่เด้อ เป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ มื้อนี้มานั่งจ่มเหงาหงอยอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่ หมู่เพิ่นไป อ่า หาเงินอยู่แคมป์ของ แม่นแล้วเป็นคนลาว สบายดี อ่า อ้ายน้องทางฝั่งไทย พากันเฮ็ดหยังอยู่ เลิกงานเบิดทุกคนแล้วบ่ หรือว่าเข้างาน ลางคนก็เข้างาน อ่า ตอนกลางคืน เหมือนคนไทยนะครับผม อา ขอบใจเด้อ ขอบใจหลาย ๆ ข้อยก็คนลาว โอ้ โดย ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส อยู่ฝั่งไทยบ่ ไปเฮ็ด อ่า หรือว่าอยู่ลาวเราเอง อยู่บ้านใดน้อ หน้าตา หน้าตาแบบนี้ อ่า คือ อั่น คนไทยเสย <laughs> อ้าย ล้ม สบายดี สิบสี่ คน ไผเข้ามาฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ อันนี้ก็บ่จักสิเว้าหยัง มื้อวานนี้เว้าเป็นโพด <laughs> ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมื้อวานนี้ <laughs> คือสิรู้ดีว่าเป็นแนวใด คล้ายคนไทยภาคเหนือครับผม อ๋อ โดย คล้ายคนทางเหนือ คนทางเหนือเขาเจ้า เขาเจ้าน่าจะเว้าแบบ แบบใดเกาะ สวัสดีคนสวย สบาย สบายดีอ้ายเหรียญทอง คือสิเลิกเวียกแล้วน้อ มื้อนี้อยู่ผู้เดียว บ่มีหมู่ อ้ายเอื้อยบ่อยู่ สวยคมจัง ขอบใจเด้อ ทำอะไรกัน มื้อนี้อยู่ผู้เดียว บ่ได้เฮ็ดหยัง มื้อนี้อยู่คนเดียว บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย กินข้าวแล้วก็ขึ้นมานอน มื้อนี้บ่ได้พาไปเลาะแคมของ วานนี้ไป อั่น หาเลาะแคมของ สบายดีเด้อ สบายดีจ้า ขอบใจหลาย ๆ ที่เข้ามาทักทาย มื้อนี้ก็สิบ่อยู่โดนดอก ให้ทุกคนพักผ่อนไปทำงานกัน พากันกินข้าวแลงเบิดคุคนแล้วบ่ ทางนี้ได้ อ่า อ่า อิหยัง ต้มหนัง ต้ม อ่า หนังวัว หนังวัวกิน ต้มให้มันเปื่อย ๆ <laughs> ขาย อั่น อิหยังเกาะ มีหนวด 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 แนมเบิ่งไกลไกลก็เห็นเลย เห็นชัดเจน นี่คือหนวด <laughs> เธอชื่ออะไรครับ ชื่อทองเด้อ ตามชื่อ อ่า YouTube เลย น้องทองสาวลาว ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ อ่า ใกล้สิฮอดพันซับแล้ว แล้วก็ฝากไป อ่า รับชมคลิปให้แด่ ให้มันผ่านไวไว กินข้าวยังครับเธอ โดยกินแล้วเด้อ ทำงานอยู่ที่ไหนครับ อ่า อยู่ประเทศลาว อยู่สะหวันนะเขตเลย กินข้าวแล้ว คนถามกินข้าวหรือยัง พากันกินข้าวเบิดทุกคนแล้วบ่ เดิกปานนี้แล้วก็คือสิพากันกินแหละเนาะ หรือว่าทำงานกัน ไม่มาทำที่ไทย อ๋อ คันมีโอกาสก็สิได้ไป อ่า เฮ็ดงานอยู่พู้นคือกัน ที่บ้านอยู่กันกี่คนครับ อ่า อยู่กันสี่คน อ่า มีหมู่ มีหมู่ อ่า หมู่ก็ไปทำงานอยู่ไทยคือกัน ถ้ามีโอกาสเราก็สิตามหมู่ไปคือกันหั้นแหละ ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่ลาวคือเก่า อยู่บ้านเราคือเก่า อ่า เงินก็พอได้กิน แต่บ่ได้เก็บ <laughs> ได้แต่กินบ่ได้เก็บ น้องดูสวยน่ารักนะ ขอบใจเด้อ ขอบใจที่ชม ที่จริงก็บ่ <laughs> ขี้ร้าย ผู้สาว ผู้สาวลาว อ่า ส่วนหลายมีแต่คนงามงาม ส่ำเรานี่หือบ่ผ่านเลย บ่ได้เลย มื้อวานนี้พาทุกคนไป อ่า ไปเลาะเบิ่งผู้สาวลาว เดี๋ยวจะอัปคลิปให้เบิ่ง ฝากกดติดตามแหน่เด้อ อ่า ว่าผู้สาวลาวมีแต่คนน่ารัก ผู้สาว ผู้สาวผู้บ่าวฝั่งไทยก็มีแต่คนน่ารักคือกัน มีแต่คนงามงามหล่อหล่อ จะติดตามครับ โดย ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายหลาย สิพา อั่น ไปเบิ่งผู้สาวลาว มื้อออก มื้อ อ่า ออกพรรษานี่นะ ทุกคนก็คือสิได้ สิไปคือกันแหล้วเนาะ ไปลอยกระทง ไผมีชู้มีแฟนก็ไปกับชู้กับแฟน ส่วนเราก็ไปคนเดียว บ่มี อั่น คู่คือคนอื่นเดะ อ่า แล้วน้องจะไปลอยที่ไหน ไปพู้น ไปลอยกระทงอยู่แคมป์ของเลย อยู่แคมป์ของ อ่า สะหวัน มุกดาหาร หม้องนั้นเลย และวันที่ วันที่สิบเจ็ดเขาเจ้าจะมีการแข่งเรือ แข่งพายเรือ สบายดี สบายดีผู้เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อ อยู่ฝั่ง ฝั่งมุกดาหารเพิ่นแข่งแล้วแต่โดนแม่นบ่ อ่า น่าจะต้นเดือนหรือว่าปลาย ท้ายเดือนเมื่อกี้นี้เพิ่นแข่ง อ่า อยู่ธาตุพนมน่ะ มื้อเดียวกัน แม่นบ่ ธาตุพนมหรือนคร นครพนม เอ้อ เพิ่นแข่งเรือไฟ ปีกายนี้ได้ไป ปีนี้บ่ได้ไป อยู่บ้านเรา ปีกายนี้ไปเบิ่งเรือไฟ เพิ่นเฮ็ดงามงาม แต่บุญยังบ่มี พายุเข้า ก็ฟ้าวกลับ พอแต่ อั่น ข้ามฮอดฝั่งลาวแล้ว เขาเจ้าก็ไล่ปล่อยเรือไฟ โอ๊ย จั่งแม่น ถ้ามีโอกาสสิไปใหม่ โดยมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ วัน อ่า วันที่สิบเจ็ด มื้ออื่น มื้อฮื้อนี่แหละ อ้าย ยา ตายแล้ว ยาเราออกเบิด เรียบร้อย เรียบร้อย เต็มเบิดบ่อนนอน ยาสมุนไพร ไปซื้อใหม่แล้วบัดนี้ ตายแล้ว ออกหมดแล้ว ขอตัวทุกคนไปหาทำความสะอาดก่อนเด้อ เต็มเบิดบ่อนนอนแล้ว ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์ของเรา มื้ออื่นพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย